เออเอาสวัสดีค่ะว้ายหิมะตกค่ะ <laughs> กำลังสิไปเฮ็ดงานโอ้ยมื่นซะเนาะเป็นหิมะแบบชนิดน้ำนะคะละลาย อุ้ย แต่ก็มาอยู่ค่ะ โอ้ยพอได้เบิ่ง อุ้ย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  แม่มเย็นเจี๊ยบเลย อุ๊บ เขาก็เย็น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  แม่งเบิ่งได้บ่รถข่อย โอ้ยเย็นเย็นเย็น อ้าวสวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ คือแดดดีแท้มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคือ summer แท้เนาะคือเป็นตาอากาศดีแท้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะเย็นจ้อยจ้อยอยู่ คาดว่าแลงนี่ก็สิติดลบว่าซั่นว่า ก็มีลมเข้าไปนำโอ้ย เย็นแห้งค่ะ เย็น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  เย็นสุดๆเลย เออ มื้อนั้นก็หิมะตกอยู่หน่อยนึง แต่นี่น้ำก็บ่ทันได้เป็นน้ำแข็งดอก แต่ว่าความเย็นนี่ยกให้ค่ะ สุดยอดเลย อืม มีแสงแดดอยู่แต่ว่าหนาวเย็นอย่างคักค่ะ ซุปเปอร์หนาวเลย เย็นจ้อยๆพุ่นแล้วถีบจักรยาน ออกมาข้างนอก